สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้ก็ มา ที่นี่ที่ไหนนะ ที่นี่ที่ไหน แถวปราสาทค่ะ มา เอ่อ ทีมงานอะไรอะ่ะ น่าจะทีมงานมาลีรัตน์มั้ง เห็นสติกเกอร์ติดอยู่นะคะ อุ๊บ ขายระเบิด ร็อกกี้ ทีมงานมาลีรัตน์ทุกคนก็น่าจะรู้เลยเนาะว่าใครวิ่งอยู่ทีมงานนี้ อืม แมคโครกำลังตัก อยู่ รถเทรลเลอร์อยู่ตรงนู้น เอ่อ ทีมงานที่ เอ่อ อะไรนะ สาวนุ่น กับน้องนนท์นะคะ วิ่งดินอยู่ นะคะ เอ่อ คันต่อไปน่าจะเป็น น่าจะเป็น เดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็น เดี๋ยวนะ น่าจะเป็น เอ่อ อ๋อ ม้าขาวค่ะ รถน้องนนท์นะคะ ร้อน ก็ได้ฝนตก ฝนตก ฝนตกเพิ่งหยุดเมื่อกี้ ค่ะ แล้วก็ มันร้อน ร้อนอบอ้าว อืม มาแล้ว โอ้ เหงื่อแตก ตอนนี้น่าจะมีหนวด พระเอกเมืองช้าง นี่ หลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าให้มาถ่ายหน่อย นี่มาถ่ายแล้วนะ อืม โอ้ ร้อน ใส่เสื้อแขนยาว ไปแล้ว ตอนนี้ ยังไม่มีรถ เข้ามา น่าจะมี มีมาอยู่เมื่อกี้เห็นแวบๆ น่าจะจอดรอก่อน เพราะว่า มันสวนกันไม่ได้ แต่ก็มีทางหลบอยู่นะ น่าจะ หลบรอหลบอยู่ข้างนอก ค่ะ ตอนนี้แมคโครน่าจะเป็นโกเบ โกเบโก้ อืม โกเบโก้ อืม อยู่ข้างในป่า มีรถมาแล้ว อืม ไม่ใช่ป่าหรอก แต่มันจะเป็นเหมือนทุ่งนา เดี๋ยวรอดูคันต่อไป ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ อืมดูก่อนตรงนี้มันเป็น น้ำ นู่นเขาอยู่นู่น หุย น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย หุย <laughs> หุย น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย มีควายด้วยนู่น มีควายอยู่สองตัว เอ้ย ไม่ใช่สอง สาม บัฟฟาโล หุย ฝนตกเสร็จไปก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าเราใส่เสื้อแขนยาวมา ไหนอะ เมื่อกี้เห็นรถมาแล้วอะ ยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวรอก่อนนะ อืม น่าจะกำลังมาแล้ว อือหือ เด็กก้า วิ่งกี่คันอะ หนึ่ง สอง คันเมื่อกี้ที่ออกไปสาม ไอ้รถสาวนุ่นเป็นสี่ นับได้สี่ หรือว่ามีเยอะกว่านี้อะ ไม่แน่ใจ ประมาณสี่ห้าคันนี่แหละมั้ง ทำไมนิ้วก้อยต้องตั้งด้วยอะ โอ้ คันนี้มาจากอู่สงวนศักดิ์นะนี่ อืม อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าออกนะคะ เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราดู คันต่อไป มองไปเห็นไกลๆเมื่อกี้น่าจะเป็นรถสาวนุ่นนะคะ น่าจะเป็นโรโบคอป เดี๋ยวรอมาแล้วค่ะ นี่ มาแบบเนิบๆ อุ้ย อะไรอะ มือสั่น ไม่ได้เอาขากล้องลงมา แต่ติดฟิล์มมืดอยู่นะ อยากติดฟิล์มมืดๆแบบนี้เลยอ่ะ เพราะว่าแดดมันไม่ส่อง อืม ใช่ไหมใช่แหละ อืมรถสาวนุ่นแหละ จงอางเป็นสติ๊ก น่าจะไปเทในหมู่บ้านนะ คิดว่านะคะ อืม เข้าไปแล้ว เดี๋ยวดูคันเมื่อกี้จะออกมา หรือยัง โอ้ กับเสร็จแล้ว เสียงดีคันนี้ เสียงเสียงแบบใหญ่ๆ เพราะว่าใส่หม้อ กล้วย กล้วย หม้อ ก๋วยเตี๋ยว มาแล้ว เส้นทางเท่าไร แรป โอ้โห โอ้ คันนี้ก็ท้ายระเบิด ระเบิดนิดหน่อย โอ้ ใจหมดเลย ตกใจหมดเลย ไปแล้ว ดูตรงนี้แหละ มันเนาะ มันมีเนิน มีนงมีเนิน มีทางเริ่ม ทางเริ่มเละ อุ๊ยแถวนี้เป็นดินทรายสวยมากเลยนะ นี่ค่ะ เป็นดินทรายสวยๆ ปู้ แต่ดินทรายมันจะไม่จมใช่ไหม อืม หืม ไปถึงนู่นแล้วเสียงอยู่ตรงนี้อยู่เลย เต็มยังนะ เต็มแล้ว กำลังมาค่ะ มีหนวดหรือเปล่า มีหนวดหรือเปล่า มาแล้ว อืม น่าจะเทไม่ค่อยไกลนะคะ เพราะว่า แป๊บๆก็กลับมาแล้ว ร้อนอะ บ่น บ่นร้อนประมาณวันหนึ่งประมาณแบบ น่าจะเกินร้อยรอบนะ แต่ว่า แต่มัน อ่ะ มันเริ่มเย็นแล้วนิดนึง เริ่มมีลม นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ ลมไม่เยอะ ดูต้นไม้ดิ ต้นไม้ยังไม่ ต้นไม้ยังแบบนิ่งๆอยู่เลยอะ อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวจบคลิปไปด้วย รถ สาวนุ่นดัมซิ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว โอ้ น่าจะวิ่งประมาณห้า ห้าคัน หกคันมั้ง ลืมว่ามี ร็อกกี้ด้วยอะ ร็อกกี้คันเนี้ย หรือว่าเรานับไปแล้ว โอเคนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ